เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ไก่ทอด เค เอฟ ซี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
Merry Christmas and a Happy New Year
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็น Bespoke จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์ Sensodyne Multi Care และ เค เอฟ ซี
ขอบพระคุณค่ะ
Merry Christmas นะฮะ
Merry Christmas
ใครเป็นซานต้าใครเป็นกวางเรนเดียร์ครับ
ดิฉันเป็นแซนตี้ค่ะ
แซนตี้แล้วพี่ไก่เป็นซานต้า
แซนต้าแจกแจ็คพอตค่ะ
ฉันเป็น
ไม่ค่ะ
ฉันเป็นแซนด์วิช ฉันหมายถึงแซนด์วิชใครพร้อมกินฉัน
อ๋ออยากเป็นอาหารให้กับทุกคนแต่ต้องบอกเลยนะวันนี้แขกรับเชิญของเรามีซานต้ามาด้วย
ครับ
ผม
ซานต้ามาเอง
เออผมว่ากรรมการเห็นเนี่ยต้องอุ้ยซานต้าทำไมดูเด็กจังเลยนี่ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับสองท่านนะครับนั่นคือซานต้านภัควัฒน์และมาร์คทุวาโน สวัสดีครับสวัสดีครับ พุ่งมาเร็วเลย พุ่งมาเร็วเลย เด็กเด็กไฟมันแรงเด็กกำลังของ
เด็กเป็นพุ่ง
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลย
เธอเขาเล่นหนังดีนะเราได้เล่นกับเขาด้วยนะ
เอาเหรอพี่ผัดเล่นเป็นเอออะไรกับเขาครับ
เล่นเป็นครู
อ๋อเป็นคุณครู
แล้วอยู่อยู่ฝั่งกางเกงผมด้วยกางเกงดำ
อ๋อเหรอฮะอ๋อมีเกงดำเกงแดง
หนูอายุเท่าไหร่แล้วแซนต้าน้องมาร์คหนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ครับผมอายุยี่สิบครับผม
ยี่สิบแล้วเหรอ
ครับ
ผมสิบหกครับ
อุ้ย
แล้ว
สูงเท่าไหร่กันวะเนี่ย
ร้อยแปดสิบห้านี่ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบครับ
โอ้โหสูงมากนี่คือเล่นบาสกันอยู่แล้วหรือว่าอะไรมาฮะ
ผมผมเป็นนักบอลครับ
อ๋อนักบอล
นักบาสครับ
เฮ้ยนักบาสนักบอลเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องการกินการทำอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยพอได้ไหมพอได้ไหม
เออได้อยู่ครับได้
อะไรอะไรได้อยู่ได้เฮ้ยได้อยู่มันแปลว่าไม่ได้ซานต้า
ไข่เจียวพอได้
อ่ะไข่เจียวได้เฮ้ยทอดได้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ครับ
มาครับทำอะไรบ้าง
ไข่ดาว
เฮ้ยไข่ไข่ดาวไหมไหม
ไม่ไม่อ๋อ
ไม่สรุปไม่ไหมหรือยังไง
หมายถึงทำแล้วมันอร่อยกินได้
อ่าวันนี้คือจะบอกว่าจะเป็นศึกระหว่างไข่ดาวกับไข่เจียวอย่างนี้เหรอ
ใช่เลย
ศึกสองไข่
ศึกสองไข่
ไข่และไข่
นะฮะวันนี้พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ มาครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเติมคำในช่องว่างนะครับถ้าใครทายถูกว่าเป็นเมนูอะไรจะเลือก ว่าจะทำเมนูนั้นก็ได้หรือจะโยนให้อีกฝ่ายก็ได้นะครับผู้ที่ทำได้นะครับถ้าสมมติโยนให้อีกฝ่ายคุณจะได้เลือก ซี เอ็ม ซี วัตถุดิบทั้งหมดเก้าอย่างแต่คนที่ไม่ได้ตอบเลยคุณจะได้เลือกแค่หกอย่างนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเกมมา อุ้ย
บะหมี่แห้ง
เอาอ่ะใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลย อันนี้อะไรอ้าวซานต้ากดก่อน
บะหมี่แห้งผัดพริก
ซานต้าตอบว่า
บะหมี่แห้งผัดน้ำพริกเผาครับ
ถูกต้อง เฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ
ถูกถูก
ซานต้าครับเมนูนี้จะทำเองหรือโยนให้เพื่อนครับแต่พี่ขอบอกเลยว่าเรามีตัวช่วยอย่างดีจากน้ำพริกเผาไทย
ครับผม
ทำเอง
ตราแม่ประนอมอ่า จะทำเองหรือจะโยนให้มาร์ค
ถ้าสงสารน้องก็โยนให้น้อง
ทำเอง
อ่า
ทำเองครับ
แม่
ไม่สงสารและไอ้น้องคนนี้
มาร์คครับหกอันให้พี่ครับวัตถุดิบของเรา
ถือว่าผมต่อให้ก่อนแล้วกัน
เอออันแรกมาอันทีละอันครับอันแรกเป็นขนมจีนอันต่อไปเป็น
ยังหล่อไม่เต็มที่เลย
ผักบุ้ง
อะไรแดง
อันที่สามเป็นหอมหัวใหญ่ และต่อไปเป็นหมูบดเฮ้ยและอันที่ห้าเป็น ฟักทองอันนี้เริ่มได้ อันนี้เริ่มฉีกอันต่อไปอันสุดท้ายครับเป็น เนื้อไก่
สรุปนะครับแล้วน้องซานต้าเราก็เลือกทำเมนูบังคับนั่นก็คือบะหมี่แห้งผัดน้ำพริกเผาไปนะครับอ่ะแล้วก็เชื่อว่าน้องทำได้แหละอ่ะและน้องหมาของเราแล้วก็หยิบของมาได้หกอย่างดังนี้นะครับ ซึ่งดูๆแล้วก็มีครบนะครับทั้งเส้นทั้งเนื้อทั้งผักโอ้ยรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้กันว่าจะออกมาเป็นเมนูอะไร
อันนี้หมูใช่ไหมครับ
หนูได้เนื้อไก่
มีหมูบดด้วย
อ๋อ อุ๊ย อันนี้อะไร
ไก่
ไก่ไม่ใช่ อันนี้หมูหมาเปิดตู้นี้เปิดข้างล่าง อ่ะ หนูจะเป็นบะหมี่แห้งหมูสับอะไร
เนี่ย
หอมหัวใหญ่
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ฟักทอง ผักบุ้ง
อันนี้คืออะไรพี่
บุ้ง นี่ไง
เนี่ย
นอนอยู่นี่ไงตายแล้วผักบุ้งไม่รู้จักเราจะทำได้ไหมล่ะ
ได้ครับมั่นใจอยู่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือหมูบดหมูสับ
ครับ
น่าจะเอาฟักทองนะครับหยับแยกไปเลยครับเอาไว้ทำอย่างอื่นตกแต่งพอครับ น่าจะทำมันมี ยำขนมจีนแล้วนะครับ
อ๋อ
ไส้กรอกกุ้ง
เออจะเป็นผัดหมี่แห้งใส่เป็นพวกหมูบดครับแล้วก็ไส้กรอก ไข่เป็นแบบหมี่แห้งแต่ว่าใส่ไข่ไปด้วยครับ มั่นใจชนะแน่นอนครับ
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์รี คิดว่าเราทำเองได้ไหม
ดีกว่า
เอามีคนช่วยดีกว่านะ
เผลอตอบเมื่อกี้แหละปากลั่น
ใจหาย เผลอเผลอ
ปากมันลั่น
กติกาง่ายครับในนี้จะมีไข่ทั้งหมดหกฟองสามฟองเนี่ยเป็นชื่อคณะกรรมการของเราและอีกสามฟองเนี่ยไม่มีชื่อใครเลยช่วยตัวเองนั่นเองนะฮะ มาตาต้าจับให้พี่ก่อนฟองหนึ่งเดี๋ยวพี่เปิดให้
ผัด น้ำพริกเผา
มา
ทำไม
มามาร์คจับให้พี่ฟองหนึ่ง แลกกันไหม
ใส่เยอะพี่บอกเยอะไหม
อยากแลกกันไหม
ไม่แลกพี่ไม่แลก
ไม่แลกนะอ่ะไม่แลกเปิดกันเองเลย เปิดแล้วช่วยกล้องเลยฮะ
ทำกันเองทั้งคู่
ทำกันเองทั้งคู่ครับ
วัดกันไปเลยนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะรอดอ่ะโดยน้องซานต้าจะต้องทำเมนูบะหมี่แห้งผัดน้ำพริกเผาแต่เพียงผู้เดียวนะครับและน้องมาก็จะต้องเอาหกอย่างนี้ไปทำเป็นอาหารและหน้าตาจะมาเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวก็รู้กันส่วนกรรมการทั้งสามท่านแล้วก็ไม่รู้จะอดใจออกไปช่วยไหวไหมสู้ๆนะเด็กๆ
ต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้เมนูที่
ได้ ฟักทอง
จะเป็นอย่างไรได้ไปชมกันเลยเริ่มครับยี่สิบนาที
ทำอะไรอะมาจะทำอะไร
น่าจะยำขนมจีนครับ
ยำขนมจีนมีมะนาวเหรอวะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรมึงถามมึงคนจีน
เฮ้ย ซานต้าได้เมนูอะไรนะ
ใช้นั่นได้มะขามเปียก
เออ
มะขามเปียกได้
อันนี้
ต้มก่อนแล้วกัน
มันต้องล้างมันต้องล้างเส้นก่อนนะ
ไปต่อกันเลยครับตอนนี้น้องมาแล้วก็เทน้ำลงหม้อรอต้มอะไรสักอย่างแล้วอ่ะส่วนน้องซานต้าแล้วก็เอาบะหมี่ไปล้างน้ำตามคำแนะนำแล้วล่ะครับผม
ใส่ปลาร้าลงไปเลยยุ่ง
ทำอะไรก็ได้มาขอให้มันสุกก็พอ
ได้ครับ
เออ
เร็วๆลูกเดี๋ยวเวลาหมด
เออหนูทำไปเลยอยากทำอะไรหนูทำพี่จะกิน
ซานต้าอะไรล้างเส้นอ๋อโอเคโอเค
ที่พี่บอก
โอเคโอเคถูกต้องถูกต้อง
อุ้ยไอ้ไอ้มามือสั่นเลยอ่ะไอ้เนี่ยไอ้เสื้อเขียวมือสั่นเลยเธอสงสารมันอ่ะมือสั่นดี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 
ค่อยๆทำใจเย็นๆลูก
เด็กสิบหกเนาะให้มาทำกับข้าวให้พวกเรากินนะถึงทำไม่หรอกพี่ไม่ได้ด่านะหรอกนะ
แต่ไม่เกี่ยว
กูจะฆ่ามึง
ใช่
เฮ้ยทำเป็น
ทำเป็นทั้งคู่แหละ
อันนี้คุณพากินสันตั้งแต่เด็กหรือเปล่า มือสั่นๆขึ้นมา
ตื่นเต้นเหรอ
ไม่ค่อยได้ทำครับ
ซานต้าพอได้ไหมลูก
ปาล์มดูน้องหน่อยน้องหันไส้กรอกไม่ได้
นะฮะ
สีแดง
สีแดง
ซานต้า หั่นไส้กรอกแว่นมันทำอะไรได้เนี่ย
นี่อย่างนี้
ช่วยหน่อย
หั่นเป็นแว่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 นธรรมดาเลย
เฮ้ยแต่เมนูที่ซานต้าได้เนี่ยมันมีตัวช่วยนี่หว่านี่ครับตัวช่วยของซานต้านี่เลยครับ น้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสูตรไม่มีน้ำตาลนั่นเองนะครับน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะเขาใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนั่นเองนะครับบอกเลยเหมาะมากสำหรับเมนูของซานต้าครับ
หยิบได้หมดเลยที่ในใน
หนูไปดูเลยหนูอยากได้เลยหยิบมา
หนูอยากได้อะไรหยิบไปเลยบนชั้นน่ะ
หยิบได้หมดแหละ
เฮ้ยเดือดยังน้ำเดือดยัง
สร้อยคอทองคำนาฬิกาข้อมือหยิบมาเลยลูก
หยิบไปเลยค่ะเอามาเผื่อพี่ด้วย
อ้าวมีหยิบเผื่อพี่ด้วย <laughs> ในนี้แล้วมันน่าจะเป็นของพี่ทั้งหมดนะครับพี่ไก่อ้าวเรามาดูน้องซานต้าแล้วก็เส้นบะหมี่ก็เอามาแช่น้ำแล้วล่ะครับนั้นเอาส่วนน้องมาแล้วก็ต้มฟักทองก่อนเลยเป็นอันดับแรก
คุณผู้ชมค่ะเราไม่เคยเจอกันแบบนี้มาก่อนเลยนะเด็กอะเด็กที่แบบยังไม่บรรลุนิติภาวะการมาทำอาหารให้พวกเรากิน ฝึกลูก ฝึกไว้ทำอาหารให้คนแก่กินอีกหน่อยก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้กูละวะ น้ำส้มสายชูเห็นมึงใส่ไปรอบนึงแล้วนะ
ได้มันรสจัดจ้านเลยพี่
ไม่ต่ำกว่าสองช้อนโต๊ะเมื่อกี้เนี่ยมีใครมีแนวโน้มว่าจะเสร็จบ้างไหมวะ
เนี่ย
ห้านาทีเอง
ห้านาทีเอง
อุ้ยน้ำยำเหรอ
ใจเย็นมาร์คไม่ต้องรีบ
ว่าแล้วน้องมาร์คแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ไปปรุงรสสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเอาส่วนน้องแซนต้าแล้วก็กำลังหั่นมะนาวแล้วล่ะครับ แล้วก็กลับมาที่น้องมาร์คอีกทีนึงก็หั่นผักบุ้งแล้วล่ะครับผม
เด็กผู้ชายเลยเนาะ
ครับ ตอนสมัยผมเด็กผมทำผัดกะเพราเป็นนะตอนป หก
ครับเหรอครับ
ผัดกะเพราได้ชนะด้วยในเข้าค่ายลูกเสือ
พูดครับโดยที่ต้องปกปิดตัวเองครั้งสุดท้ายอยู่เท่าไหร่ปออะไร ตอนเด็กก็เปิดเผยเลยไหม
เอาเลยแล้วแต่เลย
ครับทุกวันนี้เวลาอยู่กับพระ
แม่แล้วตอนเด็กเปิดเผยไหมว่าเป็นกระเทยเลยหรือว่าต้องแอบเป็นชายไปก่อน
ไม่แอบเปิดเผย
เออจบสบาย
อันนี้มันสุกอยู่แล้ว
ฉันเปิดเผยไม่ได้โดนเตะเรา
ใครเตะ
พ่อฉันเตะ มาพ่อมึงเตะมึงบ้างไหม
บ้าอีแม่ไม่ได้เป็น
หนูทำอะไรอยู่หนูประกาศให้แม่รู้สิลูก
ล้างหั่นผักอยู่ครับ
บางแวะมาดูน้องมาร์คบ้างนะ
ได้ครับแวะมาดูแล้ว
ทิ้งลูกกูเลยมึงดูสิเนี่ยเป็นอะไรสักอย่างไหมเนี่ย
มาดูครัวน้องแซนต้าก็ลวกกุ้งกับหมูบดเสร็จแล้วล่ะครับนั้นเอาส่วนน้องมาของเราแล้วก็เอาหมูบดลงไปลวกในหม้อที่น้ำดูนิ่งสงบแล้วก็ไม่มีการเดือดไม่มีการปุดๆเลยทีเดียว งานนี้หมูคงไม่รีบสุกเป็นแน่อ่ากลับมาดูน้องแซนต้าอีกทีหนึ่งนี่ก็โอ้โหหม้อนี้ก็เดือดจนหมูกับไส้กรอกนี่ไม่มีที่จะสุกแล้วล่ะครับ เอาขึ้นเถอะแซนต้า
มาร์คจะใส่อะไรลงไปอ่ะ
เกลือครับเกลือครับ
น้ำมันเยอะไป
เหลือกี่นาทีครับพี่
ปั๊บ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 
และครัวน้องแซนต้าแล้วก็เอาน้ำพริกเผาลงไปคลุกกับเครื่องที่เตรียมไว้แล้วล่ะครับผมตบท้ายด้วยมีการบีบมะนาวลงนิดหนึ่งและครัวนี้หม้อก็นิ่งๆนะครับแต่ก็ใส่จังเลย นี่ก็กำลังจะใส่ไก่ลงไปอีก ว่าแต่หมูว่าสุกเอ้ยยังอ่ะน้ำมันนิ่งจนไม่น่าไว้ใจเลยทีเดียว
เจ็ดนาทีสุดท้าย
เร็วๆมาใกล้เสร็จยังบอกพี่เซ็
ใกล้แล้วครับผม
จริงเหรอ ซันต้าหนูเป็นยังไงบ้างขั้นตอนไหนแล้ว
ใกล้แล้วพี่
เราก็พูดกับไอ้ไอ้สามไอ้อูเพื่อนมัน บอกเฮ้ยเราไม่กล้าไปเราอายเรารู้สึกเราเปลี่ยนตัวเองแล้ว
นานมากเส้นจะอืดนะ อ๋อแค่น้ำใช่ไหม
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงมาร์คเล่าให้พี่ฟัง
อร่อยครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเค็มมันเปรี้ยวมันเผ็ดมันยังไง
ครบรสครับครบรสครบรส
เฮ้ยไม่กินน้ำปลาดีกว่า
คำว่าครบรสมือเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เหลือกี่นาที
ห้านาทีสุดท้า
โอ้ยห้านาทีแน่
ย
เอาล่ะครับ ทุกอย่างก็น่าจะสุกแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ต่อไปคลุกในหม้อยำขนมจีนต่อเลยนะครับนะ ส่วนน้องแซนต้าแล้วก็เอามะนาวบีบอีกแล้วละชามนี้รับรองว่ารสชาติจัดจ้านน่าดูและนอกจากน้องมาร์คจะทำยำขนมจีนแล้วก็ยังมีน้ำแกงหรือว่าน้ำซุปให้อีกถ้วยหนึ่งด้วย โอ้โห เก่งจัง
โอ้ยดูน่ากินกันนะ
น้ำ ยำยำขนมจีนเหรอเนี่ย
อันนี้คือ
ยำที่มัน
น้ำซุปครับ
น้ำซุปอ๋อเป็นน้ำซุป
เลยนะ
โอเค เสร็จไหมอันนี้ใส่ใส่จานเลย
ฮะถ้ามึงเสร็จเลยกูไม่กิน
จืดเลย
ยำขนมจีนมันทำไมน้ำเยอะจังล่ะ
น้ำซุปครับน้ำซุปเอาไปซด
อ่า
กูกูคอแห้งไปอีก
สองนาทีสุดท้าย
แซนตี้บอกตรงๆนะคะ ว่าใจคอแซนตี้ไม่ดีเลย
แรนเดียก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะ
ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้เข้าไปดูน้องๆทำเลยดูน้องมาร์คทำนั้นยำขนมจีน
ใช่
แถมเวลาเหลือทำซุปให้เราด้วยโอ้พ่อคุณ
อ่า
และก็แอบดูนะ เวลาน้องทำมือสั่นอย่างนี้เลยค่ะ
เสียงเป็นเสียงตายนะคะเนี่ย
น้องซานต้า
เออ
ดูท่าทางเหมือนจะคล่องแต่ไม่คล่องดูท่าทางเหมือนจะเก่งแต่ไม่เก่ง
อ่า แต่ก็ไม่รู้แหละ
เขา ชิมบ่อยดีนะเขาชิมบ่อยนะ
ฉันไปดูหน้าตาอาหารอ้าวหน้าตาไม่เลว
ไม่เลว
เราสามคนจับมือกันก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไปเจอกันที่ทางช้างเผือกนะคะ
ทางช้างเผือกนะคะ
เอาฝาปิด
หนึ่งนาทีสุดท้าย สีเขียวเสร็จเป็นทีมแรก
โอ้ ยำขนมจีน
โอเคปะอ่านี่นี่เอาใส่จานนี้ใส่จานนี้
มันต้องมีคอแห้งคอเหี่ยว
ร้อนไปอ่ะ
สี่สิบวิเสร็จไหม
วางสองถ้วยซะด้วย ยำขนมจีน
สีแดงเสร็จไปทีมที่นะสรุปอันไหนเสร็จก่อนแล้วเนี่ยอันหนุ่มสีแดงเสร็จไปทีมแรก อุ้ยร้อน
ร้อน
และนี่น้ำซุปปรุงยัง
ปรุงแล้วครับ
ปรุงแล้วด้วยเหรอ สิบวิสุดท้ายอ่ะพอแล้ววางเลยแล้วปิดแล้วเข้าใหม่แปดวิสุดท้ายสีเขียวเสร็จเป็นทีมที่สอง เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้ทางรายการครับก็มี gift set นะครับสุดพิเศษนะฮะจากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ไปทานที่บ้านให้อร่อยนะครับ
โอเคครับอ่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ มั่นใจป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ซานต้าครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
หมี่แห้งสูตรอร่อยครับ
หมี่แห้งสูตรอร่อย
เชิญที่แท่นประหารค่ะ
ชื่อเมนูยังมีคำว่าอร่อยน
แต่หน้าตาเขาสวยนะ
ำน่าจะดีนะว่าไม่ได้นะ
ใส่ซิ
ต้องคลุกคลุกเคล้าคลุกเคล้า
อ่าดูดีดูดีไปค่ะ
มีน้ำคลุกคลิก
ไปค่ะ
มีน้ำคลุกคลิกนะน้องบอกมีน้ำคลุกคลิกมันจะได้ไม่ฝืดคอกันไป
เส้นเส้นเละมาก
มันคลุกนานมันคลุกกันนานนานมาก
ทำไมมึงไม่บดให้กูกินวะ
จะได้กินง่ายๆครับ
คือรสชาติไม่เค็มหรอกแต่เละอ่ะมันแฉะเหนียว
แล้วบอกว่าเป็นจุดนุ่ม ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปเปล่า
ลวกน้ำ
ไม่ได้มันแฉะมันเละอ่ะมันเละอ่ะเธอ
น้ำอ่ะคลุกเลยน้ำมัน
บอกแล้วอย่าไว้ใจเด็ก
เคยเคยกินของเหลือไหมอารมณ์นั้นเราไปเทใส่ในถังข้าวหมูแล้ว
มันมันต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันรู้สึกแยะแยะ
เหมือนตักไปให้ข้าวหมูแล้วหกใส่เนี้ย
เออใช่แต่รสชาติไม่ได้น่าเกลียดมากนะไม่ถึงกับแบบว่าเค็มปี๊ดหรืออะไรเงี้ย
รสชาติไม่น่าเกลียดแต่ไม่น่ากิน
มันแยะแยะ
มันแยะ
แยะแยะยังไงไม่รู้อ่ะ
แฉะแยะมันแยะ
แยะ
ร้อย
นี่ขนาดเสิร์ฟเร็วนะเส้นมันอืดไปแล้วอ่ะ มาครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ยำขนมจีนแต่ทำที่เมืองไทยครับ
เฮ้ย
ยำขนมจีน โอ๊ย
ยำขนมจีนแต่ทำเมืองไทย แต่กินที่ติวานนท์
แล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาล เวลาเวลาเหลือเนาะทำน้ำซุปให้เราด้วย
กลัวไม่คล่องคอค่ะ ไปค่ะ
ให้มือกูจัด
อุ้ย ไม่คาย
คอย
เออน้ำซุปจะชิมต่อไหมฮะ
ต้องต้อง
ขอถามว่าอาหารที่ค้างมากี่วันแล้วคะ กลัว
มันเป็นความเปรี้ยวของเราตั้งแต่ชูเนาะมันเลยทำให้มันเหมือนแบบขนมจีนเสีย
น้ำซุปเป็นไงครับพี่ไก่ สดชื่น
ไม่สดชื่น ตายซ้ำตายซ้อนอ่ะ
อันนี้ตายไม่สนิทเอาอันนี้ตีกันตีเลยตีได้ทอย
เออเรียกตายซ้ำตายซ้อน
เหมือนเหมือนเขาแบบว่าเขาจ้างมึงมาฆ่ากูใช่ไหม โอ้ย
โอ้ยเกลียดแหละ
ฆ่ากันให้ตายเถอะ
ไม่ต้องฆ่าก็ตาย
ตายแล้ว
กรรมการเลือกไม่ถูก
เป็นอาหารที่ทานแล้วอยู่ก็ไม่สบายตายก็ไม่สะดวก
อย่าพูดว่าอาหาร
นี่ไม่ใช่อาหาร
และสิ่งที่ชนะได้แก่ ยกครับ
แตว
อ้าวเฟลไม่เป็นอาหารครับ ไม่มีใครเขาเล่าอะไรกับเราเลยทำไมครับคณะกรรมการ
อย่าถาม
ลองชิม
ชิมแล้วครับ
แล้วว่าไง
ไม่เป็นอาหาร แต่เรื่องรสชาตินะเรื่องรสชาติ
แต่น้องตั้งใจ
น้องตั้งใจให้ความตั้งใจของ
มองไปตรงนี้เห็นเลยว่าเขาตั้งใจทั้งคู่ค่ะ
เหงื่อแตกพลั่กไอ้ตัวนั้นสั่น ไอ้นั่นในขณะทำมือสั่นกระแต่พวกเราในขณะชิมกูมือสั่น
โอเคครับไม่มีใครเข้ารอบครับโอ้ยไม่มีใครได้เข้าไปชิงแชมป์ของเรานะครับแต่ไม่เป็นไรครับสุดท้ายแล้วให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ขอฝากภาพยนตร์วัยเป้งนักเลงขาสั้นสองด้วยนะครับเข้าแล้วทุกวันนี้
ดีหนังดี
ครับ ไอ จี ด้วย ไอ จี
ก็ Instagram นะครับ M M A R K underscore ทัวนะครับ
เออครับสตาร์ครับ
ของผมก็ Instagram นะครับ T A underscore N P K W ครับผม
เขาเป็นเน็ตไอดอลนะ
โอเค
อ๋อเหรอ
จ้า
คน follow สามล้านแปดเลยไหม
ไม่ถึง
ไม่ โอเคครับไม่เป็นไรครับแต่ในวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณครับ เอาละครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลาแปดโมงสิบห้าวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงนี้อลหม่านจานเด็ดและมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกล่ะใครมีร้านอาหารเด็ดๆเมนูแปลกๆหรือว่าอร่อยถูกปากไก่วรายุฑจะอาสาพาไปชิมถึงที่เลยทีเดียวส่งข้อมูลมาได้ที่ Facebook ไอ จี อลหม่านจานใหม่ได้เลยนะครับผม
วันนี้รายการอลหม่านจานใหม่นะครับก็จะรวบรวมความสนุกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันได้เท่าไหร่แล้วอะ
โอ้พูดพูดแล้วพี่
พี่ตรงเจ็ดสิบห้าแล้วก็ยังพูดได้
อุ้ยไม่ไม่ถึงนะครับพี่
ไม่อยู่ไม่น่าถึง พอแบบรสชาติให้มันเข้าปากเราไหม
ปรุงก่อนที่จะกินก็ส่วนใหญ่เน้นน้ำตาลครับ
อย่าอย่าใส่น้ำตาลเยอะนะคะเดี๋ยวตอนอายุมากขึ้นอันตราย
อ่าสุขภาพสุขภาพ
เดี๋ยวนะก็จริงจังขึ้นมา
เฮ้ยทอดไม่ดีนี่ข้างในเรา มันไม่สุกนะ
เงียบปากไป
อันนี้คือตัวตัวที่สองแล้วเหรอ
ไม่ครับ
ทอดตัวเดียวพอ
เลยเหรอ
ทอดตัวเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อีกหน่อย
เปลือง
อีกไปด้วยกัน
ตายด้วยกันเลือด
นี่อร่อยอย่างกับซื้อมาคืออะไร
เพราะว่าคำว่าอร่อยมันน้อยไปครับ
อร่อยโอ้ย ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะป๊อป
ต้องใช้คำว่าขึ้นสวรรค์กินแล้วขึ้นสวรรค์เลย
กินแล้วขึ้นสวรรค์
อ๋อแน่ใจนะพี่จะได้รู้ว่าพี่จะไปไหน
พวกเราทุกคนทีมงานอลหม่านจานใหม่นะครับขอส่งความสุขความหวังดี ให้กับแฟนๆรายการนี้ครับไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับร่ำรวยไม่มีเหตุผลครับ
ครับ